อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยนะ
พูดเลยนะมื้อนี้อิ่มมากสุดยอดมากเลยเนาะเฮ้ยอันนี้พูดก็พูดนะอันนี้พูดกันตลอดตรงนี้เลยว่ามื้อเนี้ยขอบคุณเจ๊แอมมากเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณมากแอม
ที่เจ๊แอมเป็นคนพื้นที่แล้วเลี้ยงพวกเราสองคนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว อีชอนอีเจม
ทำไม
กูไม่ใช่เจ้าของร้านกูคงเลี้ยงพวกมึงไม่ได้หรอก
มึงคนพื้นที่มึงเป็นเจ้าถิ่นมึงต้องเลี้ยงสิ
กูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ กูไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าว
ไหนมึงบอกว่ากูมาจันทร์ที่จะเลี้ยงดูปูเสือไงไม่เลี้ยงเลย
อ๋อ
เอาก็อีชอนมึงบอกมึงจะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อุ้ย
อะไร
โอ๊ย ไม่ได้เอาตังมา
อ่ะ
เดี๋ยวมีโทรศัพท์ไหมใช้แอปโอนเลยดอก
มึงโอนเลย
ว้าย ไม่ได้เติมตังค์ อ่ะเอ้ยเจม
เออ
มึงมีคนละครึ่ง
ตอนนี้คนละครึ่งกูเหลือแต่ครึ่งชีวิตที่เหลือของกูแค่นั้นแหละ
อ้า
ไม่มี
วแต่ยังไงมึงก็ต้องเลี้ยงมึงก็ไปเอาตังค์ที่ร้านมึงมาก็ได้มาจ่ายเขาสิ
ถ้าร้านกูกูไม่ว่าเลยนี่มันร้านคนอื่นเขาเนี่ย
อีเจมก็เหมือนกันไปไหนมาไหน
อีดอกมึงให้กูกลับกรุงเทพไปเอาตังค์กูก็ไม่มีตังค์ให้มึงกูไม่
มึงนี่แหละ
มึงนั่นแหละ
มึง
มึงนี่แหละ
มึงต้องเลี้ยงมึงต้องเลี้ยง
กูไม่สนใจ
มึงแหละอีเจม
กูไปแล้ว
ไปไม่ได้ต้องกูไปกับมึง
ยังไงมึงก็ต้องเลี้ยงกูมึง
ไม่สนใจกูไม่
มึง
งั้นมึงเลี้ยงกู
กูไม่มีตังค์กู
เจม อี
มึง
ไม่มีตังค์
ชอนมึงแหละมึงแหละมึงต้องเลี้ยงมึงต้องเลี้ยงมึง
นี่แหละ มึงจะมาดัดจริต
กูไม่มีตังค์
ต้องเลี้ยง
ไป
มึงแดกกันเยอะแยะขนาดนี้กูบอกอย่าสั่งอย่าสั่ง
มึงเอาเลี้ยง เอาใครบอกอย่าสั่งแล้ว
กูบอกอย่าสั่งอย่าสั่ง
มึงแดกทำไมมึงเป็นคนจ่ายแล้วกัน
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงไม่ต้อง
มึงนี่แหละเจม
มึงจ่าย
พูดแบบนี้
อุ้ย
เงียบๆครับมีอะไรกันเหรอครับ
คือพวกเรามากินกันก็กะว่าอีนี่ก็มีอีนี่ก็มีกับไม่มีใครมีตังค์เลยค่ะ
ถ้าหนูไม่มีตังค์จ่ายหนูขอล้างจานใช้หนี้ได้ไหมคะ
คงไม่พอ
ล้างจานไม่พออีชอน
แล้ว
มีเด็กเสิร์ฟอย่าเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
เต็มครับรับเสิร์ฟรับ70 80 9 20
อะ
จะทำไงไม่มีเงินจ่ายอะค่ะ
ทำยังไง
เอางี้ผมมีงานให้ทำ
ฮะ
ฮะ
งานอะไรครับ
เลี้ยงไส้เดือน
ฮะเลี้ยงไส้เดือน
เลี้ยงไส้เดือน กลัวค่ะ
มา ทำงานมาทำงานมาทำงานกระมังนี่แหละคืองาน
เดี๋ยว อีดอกกระบังก็กลัว
กลัวค่ะ
อันนี้คือตัวที่เราจะมาทำงานเลยนะกระมังเนี้ย
อ๋อ
มาดูกันว่าจะให้ทำอะไรบ้าง
มึงจะร้อนทำไม
ไส้เดือนค่ะ
มึงเนี่ยน่ากลัวไส้เดือนอีกดอก
นี่
โอ๊ย ไส้เดือนนะคะกลัวมากค่ะ
มึงกลัวไส้เดือน
โอ๊ย
เออ
ขอ มา กลัวค่ะ พี่เทพขาสรุปแล้วจะให้เรามาทำอะไรกันบ้างคะ
เดี๋ยวเรามาเลี้ยงไส้เดือนกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายเลยตั้งแต่เราเลี้ยงให้อาหารไส้เดือนเลยจนขั้นตอนเราร่อนจนเป็นปุ๋ย
อ๋อปุ๋ยเนี่ยเอาไปทำอะไรได้แล้วไปขายยังไงอะคะ
นะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยที่มีจุลินทรีย์สูงนะครับมีจุลินทรีย์200 กว่าชนิดเป็นประโยชน์กับพืชนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาเรียกว่าปุ๋ยเย็นอย่างเงี้ย
เหรอคะ
ไหนดูสิครับเนี่ย
เม็ดเขาจะละเอียด
นี่นะครับ
เราสัมผัสดู
โอ้ยดูค่ะ
ก่อนจะเลี้ยงไส้เดือนต้องทำความรู้จักกับไส้เดือนนิดนึงเพราะฉะนั้นทุกคนแบมือ
ยังไงคะ
เอาไปคนละตัว เอาไปคนละตัว
แล้วอย่างนี้
เอาไปคนละตัวช้อนแบไป
อ่ะ
เอาไปคนละตัว
โอ๊ยเป็นลม
มาแล้วพี่ยักษ์แบมือ
เป็นลม โอ๊ยเป็นลม
เร็ว
แบมือแบมือ
มือมา
ไม่ค่ะ
แบมือ
เดี๋ยวนอกจากเป็นปุ๋ยแล้วอรชรจะเอาไปทำกับข้าวกินทำอะไรกินได้คะ
ให้แม่มกินก่อนเธอเอ็ม อ้าว โอ๊ย พี่เทพ
แถม เป็นคนอื่นไม่ให้นะเนี่ย
คนเดียวเลย
เนี่ยถ้าไม่รักไม่ให้นะเนี่ย
พี่เทพขารักคนอื่นมั่งก็ได้ค่ะ
กลัวค่ะชอบค่ะไส้เดือนชอบค่ะ
พี่เทพขา สงสารมันนะคะปล่อยมันเถอะค่ะ
พี่เทพรักหนูเกินไปแล้วค่ะว่ามันดุกไอ้ช้อน
เอพี่เทพถามนิดนึงพอเราได้ปุ๋ยจากไส้เดือนแล้วตัวมันเนี่ยไปอยู่ที่ไหนหมด
ครับ ตัวเอาไปเลี้ยงต่อ
เอาไปเลี้ยงต่อ
เอาไปเลี้ยงต่อ
ทำยังไงถึงจะแยกมันออกจากปุ๋ยออกจากตัวได้ล่ะคะ
เรามีเครื่องร่อน
พี่เทพขาอยากเห็นเครื่องร่อนนะคะผัวมึง
ครับ งั้นเราไปดูเครื่องร่อนแล้วไปดูขั้นตอนการผลิตปุ๋ยกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เหรอคะที่เขาเรียกว่าตัวเครื่องร่อน
ใช่ครับ
คือเขาเอาตัวไส้เดือนกับไอ้พวกเนี้ยน่ะที่เป็นตัวดินเนี่ยเอามาใส่ในนี้เหรอคะ
ใช่ครับร่อนทำไมร่อนเพื่อว่าเราจะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เป็นปุ๋ย 100%
อ้าวแล้วตัวไส้เดือนไม่ตายเหรอคะ
ตัวไส้เดือนไม่ตายครับ
เขาร่อนเพื่อจะแยกระหว่างปุ๋ยกับไส้เดือนเอาปุ๋ยเนี่ยมาบรรจุถุงอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวไส้เดือนเนี่ยเอาไปทำพันธุ์เพื่อจะทำดินให้เป็นปุ๋ยต่อไป
มานี่คือตัวไส้เดือนที่เราร่อนแล้ว
โอ้
นะครับ
ย
ถ้ามึงไม่อยากต่อยกับกูมึงจะจับ
ช้อน
โอ้ยเฮ้ยนี่เหมือนอันนี้มากเลยนะอันนี้เดี๋ยวก่อนสลิม
อ่ะ อะไร เอ้ยแต่ว่าเหมือนนี่มากกว่า
อะไร
สปาเกตตี้
มึงกินสิ
ฮะเอาแล้วเขาบอกจริงหรือเปล่าครับไส้เดือนน่ะตัวเดียวเพศสองเพศจริงไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ในหนึ่งตัวเนี่ยเขาสามารถผสมพันธุ์กันเองได้
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่มีตัวอื่นหัวท้ายเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาผสมพันธุ์กันเองได้
พูดอย่างเงี้ยเราไม่อยากเกิดเป็นกระเทยอยากเกิดเป็นไส้เดือนมากกว่าเนอะจะได้ผสมพันธุ์กันเอง
เนาะจะได้ผสมพันธุ์กันเอง
และสมมติว่าถ้ามันขาดครึ่งปุ๊บมันก็แยกเป็น2ตัวเลยใช่ไหม
สองตัวแล้วป่ะคะ
สองตัว
ถ้าขาด3ท่อนก็เป็น3
อ๋อ
ก็ไปสาม
ตัวอันนี้ไม่ได้อย่าด่ามากนะครับเพราะชอนเคยบอกว่ามันเลื้อยมาในบ้านเนี่ยมันยุบยับยุบยับเงี้ยเราก็ตีมันมันไม่ตายพอขาดครึ่งปุ๊บมันก็ยังกระดุกกระดุกได้อีกอ่ะต้อง
เออ เออเออเออ เออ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 โอ้ได้บุญนะเนี่ยขยายพันธุ์ไส้เดือนได้บุญนะเนี่ยชอนเนี่ย
เนี่ยแต่ถ้ากูฟันปากมึงเนี่ยสัก4ท่อนเนี่ยกู
ฮะ
มึงจะออกไปกี่ตัว
ได้บุญไหมพี่เทพขาเนี่ยแพ็คแล้วเนี่ยถุงละเท่าไหร่คะ
อ๋อเหรอ เออ
ถุงละ35 บาทครับ
ถุงละ35 บาท
น้ำหนัก
น้ำหนัก1 กิโล3 ถุงร้อย
3ถุงร้อย
ครับ
โอเค
แล้วถุงนึงอ่ะใช้กับผักพืชผักเนี่ยได้กี่ไร่อ่ะ
ถ้าเป็นพืชล้มลุกประมาณสัก1 กำมือ
อยากซื้อไปสัก3ถุงจังเลยอ่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เขาบอกเกี่ยวกับพืชล้มลุกเราก็อยากจะไปปลูกของผัวเรามั่งเผื่อมัน
อ๋อมันจะได้ลุกใช่ไหม
แต่
ค่ะ
นอกจากมีเป็นกิโลแล้วมันมีขายมากกว่ากิโลไหม
อ่า
ผมมีกระสอบ3 กิโล10 กิโล20 กิโลอันนี้10
อ๋อเนี่ย
กิโลนะครับ
สิบครับ
10 กิโลเท่าไหร่เอ่ย
จำไม่ได้
กิโลก็350 บาท
อ่ะเดี๋ยวก่อน
เอาจริงๆจำไม่ได้จริง
กระสอบนี้จำไม่ได ว่าราคาเท่าไหร่หนูถามจริงๆไอ้โรงไส้เดือนเนี่ยใช่ของพี่เปล่า
อันนี้
ของผม
พี่เทพ
เอาผม
สมมติต้นนี้
ฉีกได้เลยครับฉีกใช้ได้เลย
สมมติใส่เลยครับพี่เทพกลัวพี่เทพเลอะมือจังเลยหนูช่วยไหมคะเดี๋ยวแอมช่วยนะคะกลัวเลอะมือค่ะ
ประมาณ แอมใส่ได้เลยโดยประมาณเนี่ยครับประมาณ 2-3 กำมือ
อ๋อ 2-3 กำมือก็ได้แล้วต้นไม้ประมาณขนาด
ประมาณพี่ชอนคนละต้นคนละต้น
นี้นะคะ คนละต้น
คนละต้น
ทำงาน
ทำงานสิ เอามือหยิบสิคะชอน
ไม่มีไส้เดือนแล้วค่ะมีแต่ขี้มาแล้วค่ะ
อุ้ยออกดอกเลยอะชอน
ของเขาดีไง
ของ
เขาดีแหมแย้มถ้าของไม่ดีอ่ะเขาก็ไม่กล้าการันตีหรอกจริงไหมครับพี่เทพ
ของดีปุ๋ย 100% ครับ
นี่ไงปุ๋ย 100% เลยแหมปากดี ไม่มีสารเคมีเจือปนมึงจะรังเกียจทำไมนี่เจ้าของปุ๋ยเขายังดีใจ
เกลียดอ่ะ เอ้ย ให้กูแดกขี้ไส้เดือนแล้วไอ้สัตว์ดูมันทำกูสิ
ดูตอนเลี้ยงไหมอันนี้เป็น
ขี้วัว
ขี้วัวนม
ถ้าพูดแบบหยาบก็คืออันนี้คือขี้วัวดิบๆซึ่งยังไม่เป็นปุ๋ย
ใช่ใช่ยังไม่เป็นปุ๋ยยังไม่เป็นปุ๋ยวิธีการใส่ช่วยเดือนพี่ชอนหยิบได้เลยหยิบได้เลย
หยิบด้วยกันสิ
โอเค
พอเราใส่ไปปุ๊บมันก็จะชอนชัยกินดินไปเรื่อยแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูล
น้องเดือนเนี่ยเป็นน้องที่เป็นพนักงานผลิตปุ๋ยให้เราผลิตปุ๋ยให้เราเราหลับเรานอนน้องก็ยังทำงานอยู่
ไม่ได้แบบไม่ได้นอนเลยนะที่หลังก็ซื้อมาให้มันกินสิมันจะได้ดีทั้งคืน
แล้วเวลาประมาณ 20 ถึง 25 วัน
20 25
เราจะได้ปุ๋ยแล้ว
ถามว่าถุงละ35 บาทถือว่าไม่แพงนะกว่าจะได้มาเป็นปุ๋ยไส้เดือนนี่ก็ใช้เวลานะ
ใช้เวลา
บางคนบอกอุ้ยแพงจังเลยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้3ถุงแล้วอะไรเนี่ย
ไงคะ
ไม่แพงค่ะเพราะเรารู้แล้วว่าการที่ทำเป็นกว่าจะเป็นปุ๋ยไส้เดือนได้มันต้องใช้เวลาตั้ง25วัน ตายแล้วอุ้ยยังไม่คุ้นหน้าค่ะกลัวโอ้แอมหน้าไปโดนอะไรมา
เหี้ยตะกายตึกไง
เหรอทุเรศเนาะ
พี่ชอนอันนี้ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรไม่แกล้งไม่แกล้ง
เนี่ย กูตบจริงๆนะแอมมันก็รู้อยู่หน้ากูแพ้ง่าย
อันนี้คือตัวที่ได้ระยะเวลาวัน 25 วันก็จะเป็นแบบนี้ลองจับดู
อันละเอียดมาแล้วก็นุ่มนิ่มใช่แต่เนี้ยหยาบมากเลยอ่ะ เนี่ยหยาบพอกันหน้านี่เลยอ่ะ
เห็นไหม
เล่นเยอะนะเล่นเยอะแล้วนะเดี๋ยว
เนี่ยเผื่อแป๊บเดียวเห็นไหมครับ
เขาลงไปแล้วนี่
เขาลงไปหมดแล้ว
เขาลงไปแล้วนะ
ถ้าลงหมดแล้วแสดงว่า bedding เราคุณภาพดี แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้เขาจะปีนออก
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับพี่เทพนะคะขอบคุณจริงจากใจนะคะจากชอนนี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะได้ความรู้ได้สาระมากแต่อีพวกนี้ไม่มีสาระถ้าไม่มาตรงนี้ชอนไม่รู้จริงๆนะว่าปุ๋ยไส้เดือนมันทำยังไงผลิตยังไงอะไรยังไงกว่าจะได้มาเป็นปุ๋ยไส้เดือนนี่โอ้โห25 วันนะใช้เวลานะ ตายแล้วคุณพระช่วยกล้วยทอดกระรอกแท้คุยกันตั้งนานแล้วพี่เทพขาถามหน่อยว่ายี่ห้ออะไรคะ
ครับ นี่เลย
ฟาร์มไส้เดือนอะไร
ฟาร์มไส้เดือนวิสาหกิจชุมชนคนท่าช้าง
มีถุงเล็กด้วยมีถุงเล็กด้วย
ถ้าไม่เยอะไม่ถึงดิโอ้ ชงน้ำกินอร่อยเลยชอน
อีเหี้ยปุ๋ยไส้เดือนไปชงน้ำกินไม่ได้กาแฟบ้าบอคอแตก
เดี๋ยวชอนเอาไปห่อหนึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับไปนะต้มน้ำร้อนๆเลยนะ
อีนี่เขาชอบกินกาแฟเช้าอยู่แล้ว
กินกาแฟ
เดี๋ยวถ้ายังไงก็เข้าไปในเพจนะคะ
ครับเข้าไปในเพจ
ของปุ๋ยไส้เดือนเนาะมี
ครับปุ๋ยไส้เดือนนี้เพจชื่ออะไรคะ
ฟาร์มไส้เดือนวิสาหกิจชุมชนคนท่าช้าง
นี่เลยค่ะเพจนี้เลยค่ะเพจนี้เลยค่ะ
เพจนี้นะ
พิมพ์เข้าไปเลยนะ
คือหายกันแล้วนะคะกับข้าวกินของเมื่อกี้นี้กับข้าวกับปลานะคือหายกันตรงนี้นะ
โอเคครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยโอ้ยชอน
โอ้ยคุณพระช่วยกล้วยทอดก็รอดแท้รอดตัวไปได้ถ้าไม่ได้ใช้ความตอแหลทั้งนั้นอ่ะอ๋อทำงานใช้หนี้จนหัวงอกอ่ะ
เฮ้ย มึงนี่ดีนะมึงตอแหลเก่งจริงชอนมึงละเล่เหลี่ยมเล่กลมึงเยอะมากมึงทำให้พวกกูรอดมาได้เนี่ย
แอมมึงไม่ต้องเยินยอถึงขนาดนั้นละกูอายเขา
เอ้า ก็มึงเก่งไงดูสิ
จ้ะถ้าเป็นไปได้นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะอรชรจรจัดยังยืนหยัดอยู่ที่นี่และที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ อรชรจรจัดจ้ะ พี่เทพมา
พี่เทพไป